ฟุกใส่หมวกได้ยิงโดนยิงแล้วมันไม่ล้มเหรอวะ
อ๋อ
กูอยากรู้อ่ะเพื่อนต้องทำไงอ่ะฟุกจะให้เขาเล่นเล่นสายอะไรวะ
โอเค
ก็คือกะว่ามันมามี engineer engineer มาหนึ่งเอาไว้เป็นคนซ่อมของให้กูอะไรเงี้ย
บังคับบังคับเลย ให้มันให้
โคตรเหี้ยเลยสัตว์
ทหาร ตำแหน่งทหารเกณฑ์เอากูพูดง่ายๆคนเนี้ย
โอ้โห
เป็นเป็นเนื้อเป็นเนื้อให้ทีมเป็นช่างให้ทีมอะไรประมาณเนี้ย
เป็นทุกอย่างให้กับทีมให้
แต่ก็
ใช่
ไม่เรียกไม่ได้เรียกให้กับทีมให้กับมัน
ให้กับกูอย่างนี้ดีกว่า
รถเร็ว
อย่าเพิ่งยังไม่ได้รับตีมัน มึงยืนนิ่งๆดิถอยสักทีดิกดนี่นี่กดกดตัว
เร็วเร็วเร็ว
F ที่รถ
ถาม
Enter อะ
ถามจริง
กด F ไม่
เร็ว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 
Enter
อ๋อ Enter
Enter กด F ไม่กด F ที่คำว่า Enter โอ้ยไม่ได้ให้มึงกด Enter โอ้โห
ถ้ามีใครอุตริวางระเบิดสักลูก
มึงอย่าพูดอย่างนั้นได้ไหม
พูดซะกูเบรกเลย
จะบอกว่าขับเร็วว่างั้น
อ้าวแน่นอนร้อยห้าดูดิ
ร้อยห้าสิบ
ลองชนกันบ้าล่ะน่าจะสนุกอยู่
เอาปะล่ะรถก็เยอะนะ
กระเป๋าด้วยได้ปะ
กระเป๋าได้เอามาละ
กระเป๋าแปดสิบสี่ซ่อมดีกว่าที่เหน็บปืนได้ปะ
ได้ ยกเว้นกรอบกับหมวกอะซ่อมไม่ได้
รองเท้าได้ปะ
รองเท้าได้มึงจะให้กูกูทำหมดเลยเหรอวะไอ้เหี้ย
บอย อยากได้ปะ
นี่
อยากได้ปะ
มามาครับ
พอมึงนอนทำไมอ่ะ
โอ้โหเลือดกูสี่สามเพื่อนให้กูนอนเถอะเดี๋ยวรอก่อน
มึงต้องขึ้นไปมึงก็ขึ้นไปนอนเตียงหรือไง
ขึ้นมานั่งบนรถเลยชอเดี๋ยวชอ
จะจะไปจะไปแล้วไม่ใช่เหรอ
นั่งเฝ้ารถเนาะชอนั่งเฝ้ารถเอาก็ได้ วิ่งสามคนได้อยู่ชอเฝ้ารถเผื่อเจอคน เข้ามาอะไรอย่างงี้
ปึ๊บ
เอาให้
ไม่เอารถมีล็อกไปเหรอหรือว่ามีแต่เอาไปเฝ้ารถเฉยๆเน้นเหล็กใช่ไหมมาทำบ้านก่อนเนาะ
อันนี้มีล็อกอันนี้มีล็อกสี่ เหล็กตะปูน็อต
ถ้ามีใครอุตริวางระเบิดสักลูก
มึงอย่าพูดอย่างนั้นได้ไหม
พูดซะกูเบรกเลย
มึงอย่าพูดได้ไหม เย้
วางได้หมดอะ
เฮ้ยลงภาคใต้อีกแล้วแถวใต้โจรมันชุมนี้ค่อยๆขับนี่
วาง
นี่ไงขวางอยู่
ลงคนหนึ่ง
ได้
คนเดียวนะ
ผมเองผมเอง
แล้วฟาร์มไล่ไปตรงนู้นเรื่อยๆนะ
ได้
ไปเจอกันกลางทาง
ได้ได้ได้
โอ้โหตรงนี้มันทั้งเส้นเลยนี่หว่าเนี่ย
มันทั้งเส้นเลยเนี่ยตรงเนี้ย
รถทั้งเส้นเลย
ลงลงตรงนี้อีกคนหนึ่ง
เดี๋ยวกูลงเอง ฟาร์มถอยไปหาชอนะ
ได้
สิบเปอร์เซ็นต์นี่ก็ใช้ได้ใช่ไหมพี่
เอาหมดเอาหมด
สแคป
ได้เอาหมดเอาหมดมันมันนับหมด
เออ ไม่น่าเปอร์เซ็นต์
จะถึงแล้วเนี่ย ข้างหน้านู้นใช่ไหมเดี๋ยวเดินไป
สุดสะพานอ่ะ
ไม่ต้องมาก็ได้จะถึงแล้ว
กูไม่เห็น กูไม่เห็นชื่อมึงอ่ะ
เออไม่เห็นชื่อชอนะ
ตอนเนี้ย
จริงเหรอ
นี่พี่ลงกลางสะพานนะยังไม่สูดชอมันเป็นมันเป็นแค่ครึ่งนึงมันยังมีอีกครึ่งนึง
แล้วทำไมเมื่อกี้ แล้วทำไมเมื่อกี้กูไม่ปล่อย
นี่ยังไม่สุดอีกเหรอเนี่ย
เออที่ที่ชอเดินมาแสดงว่าแค่ครึ่งนึงยังไม่ถึง
โอ้โห
ยังไม่ ผมไม่เห็นชื่อใครเลยตอนเนี้ย
โอเค โอ้
โอ้โฮ
เออ
ภาพสวย
ตระกูล
นั่ง
อยู่เนี่ย
นั่งลากของใส่ไปบนรถอะ
ชิปซีอ่ะอ๋อ
ละ
นี่แล้วลากลากลากใส่รถไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าลงอย่าลงอย่าลงอาร์มขึ้นมา
โอเค
ก็ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วเดี๋ยว
กดขึ้นกดขึ้นกดขึ้นกด
อะไร
ไป
ขึ้นกดขึ้น
อะไร
ไปเลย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 กูวิ่งหนีก่อน
กดขึ้น แล้วมึงยิงมึงมึงยิงผีระเบิดนะมึงยิงผีระเบิดนะ
เออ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 
ไม่มีรถกระบะจอดด้วยเนี่ย
ไม่มี
ฮัลโหล
จอด
เฮ้ยรถ รถใคร รถใครอ่ะ
ไม่ได้
ไม่รู้ไม่รู้
รถเขาเขาหัก รถหัก
ผีระเบิด
เอาเลย เอา เอา เอา
ผีระเบิดอยู่ไหนดีกว่า
มันมี
กำลัง
ไม่เดี๋ยวผมลงไปช่วย
มีผีระเบิด
พี่ พี่ พี่ปล่อย พี่ปล่อย เดี๋ยวผมลงไป
ปล่อยพี่ปล่อยพี่ปล่อย
ค่อยๆหาค่อยๆหาเออ
ถาม
รถไม่ล็อกรถมีแบตรถมีอะไรหมดเลย
เฮ้ยแต่มีคนเปิดประตูแล้วนะ
ฟาร์มก่อน เออมันน่าจะเพิ่งรีฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน
เก็บอาหารไว้หน่อย
เดี๋ยวผมผมผมเดินดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงเสียงซอมบี้ระเบิด
เออไปเคลียร์ผีระเบิดไปเคลียร์ผีระเบิดมันอยู่ในป่า
ผมว่าเรารีบเก็บแล้วก็รีบไปดีกว่า
ตายสักทีวะ เออ
ยาม
ใครขับใครขับใครขับ
ผมรอเติมให้เนี่ย พี่อาร์มจะขับหรือไหมโอเค
อ่าเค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 มามามา อยู่ครบกูซ่อมรถแป๊บนึง
ผมจริง
กูเนี่ยเล่นเกมขับรถมาทุกเกมแล้วไม่จะพูด
กู เออไอ้โฟกกับชอเก็บของไปเลย
เฮ้ยแต่จริงๆอ่ะกูขับกลับนะให้กูเอาเหล็กไปทำบ้านก่อนนะเว้ย
เออว่ะ
อยู่ปั๊มมันนะอยู่ไหน
ปั๊มรถนะ
โอเคพี่จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
ปั๊มรถเล็กอยู่ไหนมึงดูไหมล่ะว่ากูมาถึงไหนแล้วไอ้เหี้ย
ไม่รู้ไง
กูจะข้ามสะพานอยู่แล้ว
จะบอกว่าขับเร็วว่างั้น
อ้าวแน่นอนร้อยห้าดูดิ
ร้อยห้าสิบ
ลองชนกันบ้าล่ะน่าจะสนุกอยู่
เอาปะล่ะรถก็เยอะนะ
โอ้โห
ฮะ เดี๋ยว ๆ โอ้โฮ
ใจเย็น
ไม่ชอบเลยเพื่อนพูดอย่างเงี้ยงุดงิดงุดงิด
เปลี่ยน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  สวิตสวิต
เปลี่ยนล็อกเปลี่ยนล็อก
เปลี่ยนล็อกด้วย
เบียร์เยอะ
ผมไม่ขึ้น shelter เป็นตัว
ได้
H วะพี่
เฮ้ย เฮ้ย
ก็ไม่ขึ้นก็ที่บอกไงว่าพี่อาร์ตมาทำเตียงทุกอันน่ะ
ไม่ไม่พวกกูสร้างใหม่หมดแล้วของกูขึ้นนะ
ไม่ฟุกทำแล้ว เฮ้ย ขึ้นขึ้นผมขึ้น
เตียงขึ้นไหม อ้าว
กูขึ้น
ของใครไม่ขึ้น
ไอ้ฟุก
ของผมมันไม่ขึ้น
มึงทำแล้วไม่ใช่เหรอ
บั๊กเปล่าเนี่ยหรือไง ทำแล้วนี่
เฮ้ยเตียงกูเสร็จแล้วเว้ย ตาจะไหล
มึงเดี๋ยวโดนรื้อแน่เขาวางเขาวางตำแหน่งไว้ให้มึงแล้วด้วย
ไม่ ก็กูตำแหน่งกูกูอยู่ตรงนั้นแล้วอ่ะกูวางไว้ตอนแรกแล้วเขามาลื้อของกูอ่ะอ๋อแสดงว่ากูไปลื้อไอ้นี่หรือเปล่าเมื่อกี้ที่เฮด
นั่นแหละ
เรื่องของไอ้ฟุกหรือเปล่า
หายอ่ะ
เออ
ชิป
เออ
โอ้โหไอ้เหี้ย
กูอ่ะ ก็ไอ้เหี้ยก็กูวาง
เขาวางไว้ให้แล้ว
ก็กูวางไว้ตรงนี้แล้วของของ
ไม่ไม่ไม่มันเป็นเรื่องที่แบบว่ามันเป็น
ของพี่อาร์ตอ่ะ
shelter ที่วางเสร็จแล้วอะเอาจริงๆมึงอะไม่น่ารื้อ
เอาแล้ว
ไม่ ในหัวกูก็คือกูคิดว่าแม่งอ่ะสร้างเตียงไว้ให้แล้วพวกมึงก็รื้อแล้วทำใหม่กัน
ไม่ใช
อ๋อ
เอ่อ
หืม เหมือนสอนควายจริงๆเลยพูดกับมึงเนี่ยมึงอะไม่ควรรื้อเอาจริงๆอะ โอ้ยเหี้ยเลยเลยเลยเฮ้ยอย่าเพิ่งรีบร้องดิโธ่
พี่ ทำไม อ๋อ เดี๋ยวปิดให้ เดี๋ยวปิดให้
จะจอดรถอยู่
ลุกไม่ได้ว่ะ
เหี้ยเกม
มีอะไรบ้างเนี่ยในตัวเนี่ย
เฮ้ยเกม
ถือ
เอามาให้หมด
นี้แม่งเฮ้ยเกมนี้แม่ง
อะไรบ้างเนี่ย
เฮ้ยขัดขืน
ดีกว่าฟุก
ตอนเนี้ยถ้าเกิดจะจะค้นของอ่ะก็กด
ขัดขืน
F ตัว F ค้างที่ตัวมันแล้วกด Open Inventory ได้เลย
เฮ้ยดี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  อืม
ใช่ไหมพี่
เฮ้ยเจ๋ง
เจ๋งว่ะ
เนี่ยกด F ค้างแล้ว Open Inventory ได้เลย
แล้วมันแล้วมันมัน
เอา เอาได้
มันฆ่า
แล้วเราแล้วแล้ว
ไหมเอาเสื้อได้ไหมเฮ้ย
แป๊บนึง
แล้วเรา
เอาเสื้อ
นะแป๊บนึง
ก็ลากของมัน
ได้ด้วย
ไอ้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแป๊บนึงนะกูจะลองกดฆ่าตัวตายนะ
ออกได้
เออเออลองดิผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันไม่ได้แน่เลยไม่น่าจะได้
กดไปแล้วเนี่ยตอน
ไม่ได้
กดไปแล้ว
ไม่ได้นอนเฮ้ย
อ๋อนี่ไงไอ้เหี้ยมันเอาหัวกระแทกพื้นเองเว้ย
ไอ้สัตว์
อ๋อ
ไอ้เหี้ย มันเอาหัวโขกพื้นเนี่ย
ไอ้เหี้ยหัวหายเลย มันกดฆ่าตัวตายได้ด้วยเหรอเนี่ย
กดฆ่าตัวตายได้กดฆ่าตัวตายได้แต่คือแบบว่า
อ๋อ เอาหัวไถ
มันเอาหัวโขกพื้นเว้ยอาร์ม
มันมันน่า
ข้อดีของข้อดีของมันก็คือมึงมึงดูแมปไม่ได้เว้ยมึงโดนพาไปไหนก็ได้
เชี่ย
เนี่ยมึงใช้เชือกอันเนี้ยที่วางอยู่ที่พื้นเห็นป่ะเชือก
อะไรเงี้ย
เชือกมัดเชือกมัดใช่ไหมอืมอืมอืม
แบบเนี้ย เออมันต้องมาถือที่มือแล้วก็ ถ้ามันยกมือปุ๊บก็กด F ค้างแล้วก็มันชื่ออะไรวะ
ชื่ออะไรพี่
มันมีคำสั่งอีกคำสั่งหนึ่งอะ ลองยกมือดิเดี๋ยวบอก
กูไม่ยกดีกว่า
ไม่ไม่ไม่กดใส่ไม่กดใส่จะกดจะกดดูเฉยๆว่ามันชื่อว่าอะไร
เอออยากรู้พี่พี่พี่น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 ี่พี่นี่
แป๊บนึงแป๊บนึง
ชื่ออะไรผมจะได้รู้ผมจะได้เตรียมเชือกไว้เวลาไปข้างนอก
เฮ้ยแล้วไอ้นี่กูไปไหนหมดวะเนี่ย
มันจะขึ้นว่า
เช็คกิ้งอะไรเนี่ย
tie hand อะ
เสื้อ
อะไรนะ
tie hand อะ
เสื้อกูไปไหนวะเนี่ย
I hand อ๋อโอเค ทำอะไรกันวะเย็ดเค แต่จริง
ยังไม่จบห้องผมมันผมมัน
มันเขียนได้ด้วยเหรอพี่เขียนได้ปะ
เขียนได้เขียนได้พิมพ์ได้หมดเลยว่าเราจะพิมพ์ว่าอะไร
<laughs> เดี๋ยวใครเอานี่เตียงใครเนี่ยมีหัวคนเสียบเนี่ย
อย่างกู
อย่างนี้อะไรตั้ม
กูจัดเซตไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย ดูในตู้
ไหนดูดิมีอะไรดูดิ โอ้โห กูไม่มีอะไรเลยในตู้กูอะ มีแค่ปืนพกกับมีด
เดี๋ยวกูไม่อยู่อ่ะมึงก็เอาเอาปืนในตู้กูไปใช้ได้เฮ้เขาแต่งเขาแต่งห้อง
บล็อกพื้น
แต่ง
เขาอ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปอาร์ตลือ
เอ้ยปล่อยแม่งไม่ลื้อหรอกกูแล้วแม่งลื้อกูโผล่กูยิงแม่งก่อนเลย
ว่า โหฟุกมึงโหมึงอื้อหือ
อะไร
นี่มึงวางไว้เหรอเนี่ย ผมบอกเลยนะ แม่งตาย ตาย ไอ้เหี้ยเกือบสามสิบลูกแล้วอะเกือบยี่สิบอะไม่เกิน ฟุก fame point เท่าไหร่วะ
ไอชอมึงเอา sniping มาปะ
เอามา
อ่ะ
วัวมา
มันต้องพิมพ์อ่ะ
เอามาเต็มเลย
ก็ก๊อปก๊อป หนึ่งเจ็ดหกอะไรเนี่ยจุดอะไรเนี่ยมึงก๊อปไปวางเลย
ใส่ ฟุกใส่หมวกได้ยิงโดนยิงแล้วมันไม่ล้มเหรอวะ
ฮะ
กูอยากรู้อ่ะเพื่อนต้องทำไงอ่ะ
มึงมาอยู่ ตรงนี้มึงมาอยู่ตรงนี้
โอ้ย ไอชอไอเหี้ย
ตายเลย
เห็นไหม
มึงยิงจริงเหรอวะ
เข้ามาหน้าแต่งแต่งตัวแล้ว
อ่ะทีนี้
จะจะเอาเบอร์ควยออกทำไงวะ
ฟุก
มึงอ่านเลยมันจะมีคำว่าเซนเซอร์อยู่อ่ะ
ไอ้ต ไอ้ตั้มมันอยากรู้นะเมื่อกี้กูไม่เกี่ยว
<laughs> ไอ้เหี้ยทำไงนะ
กูไม่ใช่คนยิงนะ
กูขอลองบ้างได้ไหมล่ะทั้งนั้นอ่ะ
ไอ้ไม่กูไม่ได้ใส่หมวกไอ้นุ่นลองกับคนที่มีหมวกดิ
กูไม่มีหมูกูแตกแล้ว
เลยแล้วหมวกกูดีๆต้องให้กูเอาซ่อมอีก
โอ้
มันเย็บผ้าไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย
สัตว์
ไอ้สันขวานเอ้ย
เมื่อกี้ไม่ไม่เมื่อกี้ นัดแรกอะกูแกล้งยิงไม่โดนแต่นัดสองอะทีเดียวคือตายเลยถูกไหม
โอ๊กมันมีค่าสเต็งค่าอะไรเนี่ยค่าเด็กค่าอิน
เฮ้ยไอ้ชอ
กี่ฮะ
มึงมึงต่อยกูทำไมเนี่ย
ไม่ได้ทำอะไร
ไอ้พวกไอ้เหี้ยพวกต่อยกู
เพราะว่า <laughs> จะทำอะไรปืนกู
ฟุกฟุกเมื่อกี้หมวกมึงกี่เปอร์เซ็นต์
หมวกกูประมาณเก้าสิบ
อ๋อแสดงว่านัดเดียวก็ตายเข้าหัวไอ้เหี้ยล่วงเลยเมื่อกี้ตายเลยอะไม่ได้ล้ม
มึงใส่ลูกกระสุนอะไรอ่ะ
พี่ใส่พี่ใส่กระสุนอะไร
กระสุนแดงเลยอะ
เออมึงใส่กระสุนนะ
กระสุนแดงเลยอะ
ใส่
ที อาร์ ที อาร์
ระยะระยะกี่เมตรอ่ะ
ดูตรงไหนวะ
โอ้โหแทบจะถุยน้ำลายใส่พี่ยังโดนอ่ะระยะ
อ๋อคูณคูณห้าสิบสี่เมตร
โอ้โหพี่ระยะนั้นมันยังไงก็ตายพี่
อ๋อใกล้ไปใช่ไหมใกล้อยู่ใกล้ๆใช่ไหม
พี่พี่พี่ลองระยะสี่ร้อยดิไม่ก็สามร้อยดู
หมวก หมวกกูโยนทิ้งแล้วก็ได้ว่าเหลือสามสิบเปอร์เซ็นต์นะหมวกกูอะ
โอ้ไกลเกิน เก็บไว้ทำไมอ่ะไอ้ตั้มมันอยากรู้
โทษกูอีกแล้วมึงอ่ะ
ตั้มมันอยากรู้
โอ้
ขอขอกูลองฝึกเล็ง
ฟังนะปุ๊กปุ๊ก เออลองลอง
ปุ๊กปุ๊กปุ๊กกูถามหน่อยไอ้ค่าสเต็งค่าควยค่าอินอะไรพวกเนี้ย
ฟังดิฟังฟังฟังเร็วฟังแล้ว
ทำไง
อ่านี่แหละเดี๋ยวกูกำลังจะบอกคือถ้า strength เยอะกล้ามมันก็จะขึ้นเยอะถ้ากินเยอะมันก็จะอ้วนถ้า
อ่า
dex เยอะมันก็จะผอมอ่าทีนี้ก็คือ
ถามเขาว่าถนัดสร้างแบบสร้างตัวแบบไหนมากกว่า
มันไม่เคยเล่น
จริงๆกู
จะเอาจะเอาเน้นสายยิงสายสร้างสาย
มันมันไม่เคยเล่นเซิร์ฟไว
มันไม่ได้ให้ผมเลือกอะดิ
พราง
ไม่เป็นไรไม่ต้องให้เลือกไม่ต้องมันเลือกเยอะไอ้ตัวเนี้ยเลือกเยอะเลย เรื่องมาก
ตัวนี้ไม่ต้องเลือกเยอะ
บังคับ ไม่ต้องเลือกเยอะเล่นไม่เป็นไม่ต้องเลือกเยอะบังคับไป
โอ้โห
บังคับไปไม่ต้องเลือก
บังคับให้เขาเอาอะไรอ่ะ
ของมึงอ่ะเอาไอ้นี่มาเลือกอายุสักประมาณสามสิบอ่ะ บอย
เนี่ยสามสิบเอ็ด
อ่ะ strength มึงเท่าไหร่
โธ่
สเต็งสามจุดเก้าอินสามจุดหก
อ่ามึงลดขนาดควยลงมาให้เหลือสักประมาณสองอ่ะ
เล็กสุด
มันจะมันจะ
ตั้มมึงกินน้ำอะไรตั้ม มึงกิน
น้ำเยี่ยวไอ้เหี้ย
เพื่อเพิ่มอิน เพื่อเพิ่มอินกูต้องลดควยลงมานิดนึงแล้วอ่ะตอนนี้เท่าไหร่อินเท่าไหร่
อินห้าจุดศูนย์
อ่า
ไม่ ไอไอไอไข่อ่ะลดมาสุดเลยแล้วเดี๋ยวมันจะยาวเอง
เออมันยาวเองก็ยาวตามยามตามตามค่าอินนั่นแหละเดี๋ยวพอมึงทำอย่างอื่นที่มันได้อินไง
ยาวตามอายุ อ่าเดี๋ยวนะกูว่าไอ้ที่นี่ไม่ต้องใช้อินเยอะว่ะกูดูจากทรงละมึงไลฟ์ในในใน Discord อะทำเป็นป่ะ stream อะ
ไม่เป็น
ฟุกจะให้เขาเล่นเล่นสายอะไรวะ
เหี้ย
ก็คือกะว่ามันมามี engineer engineer มาหนึ่งเอาไว้เป็นคนซ่อมของให้กูอะไรเงี้ย
บังคับบังคับเลย ไอ้มันไอ้ โอ้โหดู
อ๋อ
เบ๊ เอามาไว้เอาไว้เบ๊
โคตร โคตรเหี้ยเลยสัตว์
ทหาร เกณฑ์อะอะตำแหน่งทหารเกณฑ์เอากูพูดง่ายๆคนเนี้ย
โอ้โห
เป็นเป็นเนื้อเป็นเนื้อให้ทีมเป็นช่างให้ทีมอะไรประมาณเนี้ย
เป็นทุกอย่างให้กับทีมให้
แต่ก็
ใช่
ไม่เรียกไม่ได้เรียกให้กับทีมให้กับมัน
ให้กับกู อย่างนี้ดีกว่า
พี่อยู่ข้างบน
กดอี เอส ซี แล้วกดอะไรนะคอมมิต
อ่า commit suicide อ่ะ
แบบ
อ่า
อ่าคลิกซ้ายอ่ะ
อ่า รอ
เย็ด
มันถามว่า yes or no
เย็ด
เออเย็ดไปเลยแล้วยืนนิ่งๆแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขาจะสุ่มมึงไปเกิดที่อื่น
พี่บอยพี่อยู่ข้างบนนั่นพี่แหลกป่ะหน่วงไหม
ไม่แหลก
อ่าไม่แหลกก็เล่นก็เล่นได้เพราะข้างบนไม่ยิ่งใหญ่
อ้าวไอ้เหี้ยกูตายนะไอ้สัตว์
ไอ้ก็ถูกก็กูอยากให้มึงฆ่าตัวตายกันมึงกด
ก็ถูก
random มาเพื่อน
อยู่ เอ สอง อ่ะ เอสองล็อกมึงนับยังไงอ่ะ
เอาหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
เอาหนึ่งข้างล่างหนึ่งข้างล่างหนึ่งข้างล่าง
อ่าหนึ่งไว้ล่างพี่หนึ่งไว้ล่างหนึ่งไว้ล่าง
อ๋อหนึ่งสองสาม
หนึ่งล่างซ้าย อ่า
สี่ห้าหก เจ็ดแปดประมาณแปด
อ
ใกล้เมืองป่ะใกล้เมืองป่ะ
ืม
เมืองเมืองคือจุดสีส้มๆอ่ะบอยในแผนที่อ่ะ
พี่เห็นสีส้มๆไหมพี่เห็นสีส้มๆที่อยู่เส้นขาวๆอยู่ใกล้ไหม
ใช่
ใกล้ใกล้ใกล้
อ่ะไปรอแถวนั้นเลย
นั่นแหละอยู่ ที่เราเราอยู่แถวนั้นแหละ
มันเป็น
มึงไปมึงไปทีละคนแล้วกันเผื่อเผื่อมึงโดนระเบิดกูจะได้ไปซ้อนกูปิดตัวเองไปเลยขึ้นไปเลย
มึงเอามึงไม่ไปเหรอ
กูไม่ได้ไปกูไม่ไป
พวกไม่ได้มามันมาซ้อนมันรอซ้อนมันรอซ้อน
เดี๋ยวกูรอซ้อนดีกว่า
บอยแป้นตีบอยบอยแป้นตีหน่อยบอยบอยบอยแป้นตีหน่อยบอยเอ้ย
โอเค
นี่นี่นี่อ่ะส่งไปแล้วส่งไปแล้วในดิสอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชอขับมึงดูก่อนนะเดี๋ยวกูไปเปิดใน
ใน
iPad แป๊บนึง
เนี่ย
เอ สองถึงนะขอดูคร่าวๆไว้ก่อนเดี๋ยวตั้มมันดูให้แหละ
อยู่ตรงเส้นถนนน่ะ
อืม ขอบอ่า
ชอมึงมีอำนาจชวนตี้ไหม
ชวนให้ทุกคนชวนให้ทุกคน
มึงต้องดูบ้างก่อนไม่ใช่เหรอวะ
เอ้ยชอบ้างเดียวเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเอาให้
เอ้ย
ปุ๊บกูจะกด กดนอนนี่กดตัวอะไรวะ
กดตัว X
เด็กๆนอนรอไว้ข้างทางเลย หาพุ่มไม้ก่อนหาพุ่มไม้ไว้หน่อย
เออ เอออยู่อยู่ใต้ตรงต้นไม้แล้ว
ไอชอได้ข่าวว่ามึงชวนไม่ได้วะ
ไม่เป็นไรกูรับมาที่บ้านแค่นั้นเอง
เดี๋ยวขึ้นรถได้ไหมอ่ะ
มึงเอา เอาขึ้นรถได้เหรอ
ขึ้นรถได้ป่าวะ
คือคือไม่ได้เดี๋ยวมันติดล็อก
ไอสัตว์
เดี๋ยวกูตามไป
ไม่ไม่ยังไม่ยังไม่ออกยังไม่ออกใกล้ๆเดี๋ยวมึงเดินออกมา
เอาเดี๋ยวกูไปด้วยอ่ะ
เย้
เหี้ยเอ้ย
ผ่านละแท้ๆ เย้ลงมาลงมาลงมา
ใกล้ถึงแล้วบอกนะกูจะออกจากพุ่มไม้
จ้า อ๋อทางซ้ายมีถนนเนี่ย
มันมีทางมันมีทางเหรอวะอ๋อไอ้เหี้ยเอ้ย
มีจริงเหรอเอ้าโอ้โหตัดอย่างนี้เลยเหรอ
เออตรงไป
ตัด
โอ้โห
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
ไอ้เหี้ยตัดตัดหลักอย่างนี้เลยเหรอ
ให้มันกระพริบนี่
บอยได้ยินเสียงรถบอกด้วยถึงแล้ว กำลังเข้าเมือง
ได้ยินเสียงรถยัง มึงจะเข้าเมืองแล้วนะบอย
ไม่แรงพอ ไม่แรงพอ
เนี่ยกูอยู่
กูถามจริงได้ยินเสียงรถยัง
เบาชอเบา
ได้ยินแล้ว
รถ อ่า
เนี่ยเนี่ยวื่นวื่นวื่นเนี่ย
มึงอยู่ตรงไหน
มาตามมึงหยุด
เออเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วกูเจอแล้วเจอแล้วเสื้อส้มมึงใช่ไหมเนี่ย
เออ
รับมาดิ
ไหนมึงอยู่ไหน
มึงอยู่ไหนอ่ะ
โอ้ โอ้มึงโหอยู่ตรงนั้นถามกูมึงอยู่ไหน
อ๋อ
ไม่เห็นจริงเหรอถามจริง
แล้ว มีรอยสักนี่ใช่ไหมนี่มึงไหมเนี่ย
เออเออ โอ้ยแหลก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 
โอ้ ยิงซอมบี้กูคิดว่ายิงกู
ไปไปไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถไปขึ้นรถเร็ว
เดี๋ยวเพิ่งยังไม่ได้รับตีมัน มึงยืนนิ่งๆดิต่อยสักทีได้
เร็วเร็วเร็ว บอยกดแท็บแล้วก็กด accept กดแท็บก่อนแล้ว accept
อ่ะโอเค
ชอมึงถอยหลังก่อนเพื่อนถอยหลังกลับหัวก่อน
กดแล้ว
เออขึ้นรถ
ไอ้บอย โอ้โห
วันนี้วันนี้กดกดตัว F ที่รถ
ถาม
Enter อ่ะ
ถามจริง
กด F ไม่
เร็ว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 
Enter
อ๋อ Enter
Enter กด F ไม่กด F ที่คำว่า Enter โอ้ยไม่ได้ให้มึงกด Enter โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย
กดอะไรนะ F
เออมึงเห็นคำว่า Enter ไหม
เมาส์เมาส์ชี้ เมาส์หันมาที่ประตูเนี่ย
เมาส์ชี้ที่ประตูรถอ่ะ
ดูที่ประตูเนี่ย ไม่มีเหรอ ถามจริง
ชอบชอบปิดไฟเพื่อน
อ๋อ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 
ชอบปิดไฟเลยเพื่อนเช้าแล้ว
โอ้ โอ
เหี้ยกู
กูไป้กูไปตรงห้องสัมภาระอะ
เอายังเอายัง
โอ้ โอ
เออ้ให้มันกูบอกให้มันขึ้นคำว่า enter ไปตั้มขึ้นรถ
โอ้ โอ้ยเอ้ย
ไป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 
หนัก หนักกว่าพวกกูเยอะเลยหนักกว่าพวก
ไม่รู้
คอนเทนต์
กูเยอะเลย
คอนเทนต์ไอ้สัส
ไอ้เหี้ยเอ้ยขึ้นรถยังไม่ไหวเลยเนี่ย เนี่ยไม้เห็นปะไม้มันครบละสี่ชิ้นเห็นไหม
ผัดโบ๊ะไหมอ่ะกูมีโบ๊ะอยู่
ผ้าผ้าชิ้นหนึ่งมึงถอดกางเกงในมึงออกมาสักอันดิ เออที่เหลือกิ่งไม้เดี๋ยวเอามาให้สี่อันอะแป๊บหนึ่ง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใจเย็นนะใจเย็นนะกู
ถ้า
กูมือใหม่ไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลย
มึงทิ้งมีดกูทำไมอ่ะเฮ้ย
อ้าว
ทิ้งมีดไหมอ่ะ มีดใส่ในกระเป๋าใช่ป่ะผมกดแท็บมึงเห็นน้ำล็อกป่ะ หนึ่งสองสามถึงศูนย์อ่ะนั่นคือเลขเหมือนกดเปลี่ยนปืนในเกมเคาน์เตอร์อ่ะ เฮ้ยกูเหนื่อยว่ะ ไปละ
อ้าวไอ้สัตว์
เอามึงเล่นเมื่อกี้เพื่อน
เอาไอ้ไม้ยาวให้มันอยู่เนี่ย
อ๋อคือเตียงเราต้องสร้างเองใช่ไหม
เพื่อนวางไอซีสีเขาเรียกสั้นๆว่าบูปินเพื่อนวางให้ได้ได้ยังอ่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
ได้ยังอ่ะ
ได้แล้ว
ตายได้แล้วดิ บอย
เอ๊ะ
ทำเหี้ยอะไรสัตว์
อืม
เฮ้ย เฮ้ยระเบิดกูไม่ได้ทำ
ถ้าโอ้โห
ไอ้จอมึงปาระเบิดใส่เพื่อนทำไมวะ
อ้าวพี่ตั้มพี่ตั้มฆ่าฆ่าพี่
โอ้ยไอ้จอไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยจอ
มึงฆ่ากูก็ fame point คืน
ก็มึงจะฆ่าเพื่อนน่ะ
กูอยู่ไม่ได้แล้วกูไม่ได้ทำ
อ้าวแล้วมันช่วยได้ไหมเนี่ยช่วยไม่ได้แล้ว
ไปแล้วกูไม่เกี่ยวอะไรแล้วไปแล้วเจอกันบอยมึงรู้ใช่ไหมมึงตายไม่ได้แล้วบอย
ไอ้สัตว์
เก็บปืนเก็บปืนเดี๋ยวนี้เก็บปืนที่มึงถืออยู่เดี๋ยวนี้ fame point มีใช่ไหม
นี่ไงนี่ นี่ไงไอ้สัตว์มา
โอ๊ย fame point ยังเหลือเหรอเราอะ
บอยบอยช่วยด้วยบอย
กูยังไม่รู้เลยว่าทำไมมันไม่มีลูกวะแป๊บนึง
รู้ใช่ไหมว่ามีดมันปาได้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เหี้ยปืน ผมเนี่ย
เก็บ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 เฮ้ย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 
เอาไอ้นี่ปืนผม
เอ้าไม่รู้แป๊บนึง
ไอ้เหี้ยบอย fame point กูลด
นี่รูดสมุดแม็กเลย นี่ปืนใครอะไปเอาปืนใครมานั่นน่ะ
เอ้าทำไม
เอา เฮ้ยเพื่อนไอ้ชอมันเกิดไม่ได้แล้วเพื่อนน่ะ
เอ้า
มันเกิดได้มันเอา fame point กูไป
ไอ้เหี้ยแล้วใครเอาของกูไปตอนแรก
กูไม่ได้ฆ่ามึง น้องมันวางระเบิดนะ
โอ้โหไอ้ชอหมวกกูเหลือศูนย์เปอร์เซ็นต์
โอ้ยเหี้ยบอลยิงกูทั้งตัวเลยนี่หว่าไอเด็ก
ซ่อมกูซ่อมได้
ซ่อมได้เหรอ
ซ่อมได้
ตั้มเอาเลยหลายชิ้นเลยสามชิ้นมาซ่อมดิ
กูไม่ซ่อมให้ไอ้สัตว์
ฮะ
กูไม่ซ่อมให้
แกซ่อมไหมเฮ้ยแต่มันลดเหลือแปดสิบได้อยู่ไม่เป็นไร
ถอด ไว้ เกงไว้
เหลือแปดสิบได้อยู่
ไปถอดดิ
ถอดอะไรอ่ะ
กางเกงอ่ะที่จะให้ซ่อมอ่ะ
เออโอ้ยเหี้ยซ่อมเหอะหกสิบนี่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  อันนี้ด้วยนะบนพื้นถอดไปก่อนเลยโอ้เสื้อมันก็ยิงกูด้วย สัตว์โอเคแค่นี้พอ
เกงซ่อมแล้ว
เดี๋ยวซ่อมแล้วนะ โอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอเยอะซ่อมแล้วมันซ่อมใช้ของเยอะเปล่าวะ
ไม่ได้ ต้องคราฟเอา
โอเคเอลเอลเอล กระเป๋าด้วยได้ปะ
กระเป๋าได้เอามาละ
กระเป๋าแปดสิบสี่ซ่อมดีกว่าที่เหน็บปืนได้ปะ
ได้ ยกเว้นเกราะกับหมวกอะซ่อมไม่ได้
รองเท้าได้ปะ
รองเท้าได้มึงจะให้กูกูทำหมดเลยเหรอวะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ไอ้ตู้เขามีเจ้าของนางดูดีๆนะ
หรือเมื่อกี้กูไปแซว ของเฮียฟุกวาวเปล่าวะเฮีย
<laughs>
เปลี่ยนชื่อเลยกด F ค้างแล้วก็กด set name
ใช่ป่ะบอยอ๋อเตียงเตียงใกล้กันเลยสัตว์
กด F ค้างแล้วก็ set name
อ๋อมึงเอาตู้ไอ้อ๋อนี่ตู้คุณฟุกเขามีคาตานะบอยเอาใช้คาตานะป่ะบอย
กูว่าแล้วกูเอา เอ เค มาจากไหนวะ
<laughs> กูว่าแล้วมันเด่นมันบอกมันเก็บไว้อยู่อู้เท่
เดี๋ยวมึงตายกันอีกอ่ะเดี๋ยวเฮ้ยชอชอกูกูขอทีดิวะ
เท่ว่ะ เออมึงลองฟันดิเนี่ยอย่างเท่เลยเนี่ย
กูขอทีวะ
เดี๋ยวตก
กูขอทีนึงชอ
ไม่เอา กูยิง
<laughs>
ตามหมอให้บอยใช้ดิ
อยู่ในตู้อยู่ในตู้
เดี๋ยวกูหยิบให้มันใช้ดีกว่า
แล item แล้วมึงอันนั้นน่ะ
อืม rare item ไม่ได้ใช้มันก็ก็เป็นแค่ item มาแหละบอยนี่
เอาได้
บอย อยากได้ป่ะ
นี่
อยากได้ป่ะ
มามาครับ
มาครับ <laughs> มาครับ
กูว่าแล้ว อ๋อ เอาไป ย้ำสองย้ำสามอ๋อ ไอ้พนาไม่ถูกต้องไอ้เหี้ย
<laughs> บอยของแรเนี่ยเอาไปเลยใช้ฟันซอมบี้เลย
ไม่รู้อ่ะไม่เคยซ่อมอ่ะ
อันเนี้ยลองดิ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวกูดู
ทำอะไรบอย
ดูปืนให้บอยก่อน
ลองใช้ดูเฉย
<laughs>
เฮ้ย มันก็โอเค
เออชอบปะล่ะ